ผมจะสั่งให้ Claude สร้างและตรวจสอบ Webhook Workflow สำหรับ Slack
จัดไปครับพี่
เมื่อเรามาดูในรายละเอียดมี node สำหรับการทำงานจำนวน 7 ตัว ผมจะสั่งให้ deploy ด้วย MCP
จากนั้น Claude ได้ทดลองรันคำสั่งเพื่อทดสอบการทำงาน เมื่อแจ้งปัญหานี้กลับไป Claude ได้วิเคราะห์สาเหตุและพบว่าต้องการให้ส่งการแจ้งเตือนไป Public Channel และ Private Channel
สรุปแล้วเราใช้เวลาประมาณ 6 นาที สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะแสดงให้เห็นว่าการใช้งาน Claude AI ร่วมกับ n8n-MCP นั้นสามารถช่วยให้เราสร้าง n8n Workflow ได้รวดเร็วขนาดไหนครับ จากเดิมที่เราอาจจะต้องเสียเวลา ลากและวาง node ทีละตัว ต้องตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ด้วยมือ รวมถึงต้องคอยตรวจสอบและแก้ไข Error ด้วยตัวเอง ซึ่งใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่ในตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำมีเพียงแค่พิมพ์คำสั่งสิ่งที่ต้องการลงไป ตรวจสอบ Workflow ที่ระบบสร้างให้ และดำเนินการตามคำแนะนำในการตั้งค่า Credential เพียงเท่านี้ เราก็จะได้ Workflow ที่พร้อมใช้งานจริง ภายในเวลาไม่กี่นาทีครับ สำหรับตัวอย่างในวันนี้ ผมจะสร้าง Workflow สำหรับส่งข้อมูลจาก Webhook ไปยัง Slack ครับ โดยระบบจะทำหน้าที่รับข้อมูลจาก Contact Form จากนั้นจะทำการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เช่น การตรวจสอบอีเมล แล้วจึงส่งการแจ้งเตือนไปยัง Slack Channel ทั้งแบบ Public และ Private ก่อนจะตอบกลับ HTTP Response ที่ถูกต้องกลับไปครับ และสิ่งที่สำคัญคือ เราจะได้เห็นขั้นตอนการพัฒนาจริง รวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ UTF-8 หรือ Error อย่าง Channel Not Found พร้อมทั้งวิธีการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือของ Claude ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ในส่วนของการ Build และ Deploy ผมจะเริ่มต้นด้วยการป้อนคำสั่งให้กับ Claude ครับ โดยผมจะระบุคำสั่งให้สร้างและตรวจสอบ Webhook Workflow สำหรับ Slack พร้อมกำหนดให้มีการทำ Data Mapping ที่ถูกต้อง ระหว่างที่ระบบกำลังประมวลผล เราจะสังเกตเห็นว่า Claude กำลังดำเนินการค้นหาเทมเพลตที่เหมาะสม และค้นหา node ที่จำเป็นต้องใช้งาน เช่น Webhook Set If และ Slack รวมถึงมีการตรวจสอบ Configuration และสร้างโครงสร้าง JSON ของ Workflow ออกมาครับ ตอนนี้ระบบประมวลผลเสร็จเรียบร้อยครับ เมื่อเรามาดูในรายละเอียด จะเห็นว่ามี node สำหรับการทำงานจำนวน 7 ตัว มีการทำ Data Mapping การตรวจสอบข้อมูลหรือ Validation มีระบบจัดการ Error และการเชื่อมต่อกับ Slack มาให้ครบถ้วนครับ ขั้นตอนต่อไป ผมจะสั่งให้ Deploy ด้วย MCP ครับ ในส่วนนี้ Claude จะเรียกใช้เครื่องมือ n8n-MCP เพื่อทำการ deploy Workflow นี้ไปยัง n8n Instance โดยตรงครับ ตอนนี้ระบบแสดงข้อความแจ้งว่าดำเนินการ deploy สำเร็จแล้ว พร้อมทั้งระบุ Workflow ID และ Webhook URL มาให้เรียบร้อยแล้วครับ สรุปแล้วเราใช้เวลาเพียงประมาณ 6 นาทีเท่านั้น จากการเริ่มพิมพ์คำสั่งจนถึงการ deploy ขึ้นระบบจริงครับ
เมื่อเราทำการ deploy workflow เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทดสอบระบบครับ ในส่วนนี้แทนที่เราจะทำการทดสอบด้วยตัวเอง ผมได้สั่งให้ Claude ทำหน้าที่ส่งคำสั่งและรอตรวจสอบผลลัพธ์แทนครับ จากนั้น Claude ได้ทดลองรันคำสั่งเพื่อทดสอบการทำงาน แต่เมื่อดูผลลัพธ์ใน Slack จะสังเกตเห็นว่า ข้อความแจ้งเตือนที่ส่งเข้ามายังแสดงผลภาษาไทยไม่ถูกต้องและอ่านไม่รู้เรื่องครับ เมื่อแจ้งปัญหานี้กลับไป Claude ได้วิเคราะห์สาเหตุและพบว่าการใช้คำสั่ง curl หรือ PowerShell บน Windows อาจมีปัญหาเรื่องการเข้ารหัสภาษาไทยหรือ UTF-8 ครับ Claude จึงแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้ Python Script แทนพร้อมทั้งเขียนโค้ดสำหรับการแก้ไขการตั้งค่า encoding มาให้ และเมื่อเราทดลองรันสคริปต์ดังกล่าว ผลลัพธ์ที่ได้คือข้อความภาษาไทยแสดงผลได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ครับ ซึ่งนี่เป็นข้อสังเกตสำคัญสำหรับการทำงานบน Windows กับภาษาไทยครับ ถัดมาเราจะมาขยายขอบเขตการทดสอบกันต่อครับ โดยโจทย์คือต้องการให้ระบบส่งการแจ้งเตือนไปยังทั้ง Public Channel และ Private Channel พร้อมกัน ซึ่งถ้าเราแก้ไขโดยการเปลี่ยน Channel ID ตรงๆ ก็จะทำให้การส่งไปยัง Channel เดิมใช้งานไม่ได้ครับ ดังนั้น Claude จึงทำการอัปเดต Workflow ผ่านเครื่องมือ n8n-MCP โดยใช้คำสั่ง Update Partial Workflow ระบบได้ทำการเพิ่ม node สำหรับ Private Slack เข้ามาและเชื่อมต่อการทำงานแบบ Parallel ให้โดยอัตโนมัติ เพื่อให้ทำงานได้ทั้ง 2 รูปแบบพร้อมกันครับ อย่างไรก็ตาม จากการทดสอบในรอบนี้ ระบบแจ้งเตือน Error ว่า Channel not found ครับ ซึ่งจากการวิเคราะห์ สาเหตุเกิดจากการที่บอทยังไม่ได้ถูกเชิญหรือ invite เข้าไปใน private channel นั้นๆ หลังจากที่เราดำเนินการเชิญบอทและตรวจสอบความถูกต้องของ Channel ID เรียบร้อยแล้ว เมื่อทดสอบอีกครั้ง ระบบก็สามารถส่งข้อความภาษาไทยที่ถูกต้องไปยังทั้ง Public และ Private Channel ได้สำเร็จครับ สรุปภาพรวมในส่วนนี้นะครับ เราใช้เวลาในการสร้าง Workflow ตั้งแต่ต้นประมาณ 6 นาที และใช้เวลาในช่วงการทดสอบรวมถึงแก้ไขปัญหาหน้างานอีกประมาณ 14 นาที รวมทั้งหมดเราใช้เวลาไปเพียง 20 นาทีครับ จากศูนย์จนถึงได้ระบบที่ใช้งานได้จริง ข้อดีที่เห็นได้ชัดคือเราไม่ต้องเสียเวลาลากวาง node เอง ไม่ต้องเปิดเอกสารเพื่อไล่หาพารามิเตอร์ต่างๆ และเมื่อเจอปัญหา เราก็ไม่ต้องนั่ง debug ด้วยตัวเองครับ เพราะ Claude สามารถช่วยวิเคราะห์และแก้ไขให้เราได้ทันที ในส่วนนี้หลังจากที่ Workflow ของเราใช้งานได้แล้ว เรามาเจาะลึกรายละเอียดกันครับว่า Claude ได้สร้างอะไรมาให้เราบ้าง เมื่อเราดูภาพรวม Workflow นี้จะประกอบไปด้วย node การทำงานหลัก 7 ตัว และมีการใส่หมายเหตุไว้ให้ด้วยครับ เริ่มจาก Webhook Trigger ที่ทำหน้าที่รับข้อมูล ถัดมาคือส่วนของการ map และตรวจสอบข้อมูล จากนั้นจะเข้าสู่ if node เพื่อแยกเส้นทางว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่ถ้าถูกต้องก็จะส่งข้อมูลไปยัง Slack ทั้งแบบ Public และ Private พร้อมกัน และสุดท้ายคือการส่ง Response กลับไปยังต้นทาง ไม่ว่าจะเป็นแบบสำเร็จหรือแบบแจ้ง Error ครับ เรามาดูรายละเอียดการตั้งค่าของแต่ละ node กันครับ เริ่มจาก node แรก Webhook Trigger ครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เปรียบเสมือนประตูรับข้อมูลจากภายนอก โดยตั้งค่า Method เป็น Post เพื่อรับ JSON Body และกำหนด Path เป็น Contact Form ครับ จุดที่สำคัญมากตรงนี้คือ Response Mode ที่เลือกใช้เป็น Response Node ครับ ข้อแตกต่างคือ ถ้าเราเลือกเป็น On Receive ระบบจะตอบกลับทันทีตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำงาน แต่ในกรณีนี้เราต้องการรอให้ระบบตรวจสอบข้อมูลให้เสร็จก่อน แล้วค่อยส่งผลลัพธ์ที่ถูกต้องกลับไป เราจึงต้องเลือกหมวดนี้ครับ ถัดมาคือ Set Node ครับ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำ Data Mapping ที่ถูกต้องครับ ในส่วนนี้มีการตั้งค่าไว้ 7 field โดยมีการเขียน logic แบบ fallback pattern ครับ ยกตัวอย่างเช่น field ชื่อ ระบบจะค้นหาใน JSON body ก่อน ถ้าไม่มีก็จะไปหาใน query parameter และถ้ายังไม่มีอีก ก็จะใช้ค่า default ครับ ซึ่งทำให้รองรับได้ทั้งการส่งแบบ post และ get นอกจากนี้ยังมีการสร้างตัวแปร isValid ขึ้นมา เพื่อใช้เป็นตัวชี้วัดว่าข้อมูลครบถ้วนหรือไม่ โดยเช็คว่ามีอีเมลส่งมาหรือไม่ ถ้ามีให้เป็น true ถ้าไม่มีให้เป็น false ครับ ต่อมาคือ if node ครับ ทำหน้าที่แยกเส้นทางการทำงานระหว่างข้อมูลที่ถูกต้องและไม่ถูกต้อง โดยเงื่อนไขที่ตั้งไว้คือ ค่า isValid ต้องเป็น true และอีเมลต้องไม่ใช่ค่าว่างครับ สิ่งที่ต้องระวังในการตั้งค่าตรงนี้คือ ต้องกำหนด type validation ให้เป็นแบบ strict และเปิด case sensitive เพื่อความแม่นยำครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ข้อมูลจะถูกส่งต่อไปยัง Slack แต่ถ้าไม่จริงจะถูกส่งไปยัง error response ครับ ในส่วนของการส่งข้อมูลไปยัง Slack เรามีการทำงานแบบ parallel หรือทำงานพร้อมกัน 2 node ครับ ทั้งส่งเข้า Public Channel และ Private Channel การตั้งค่าที่สำคัญคือต้องระบุ Resource เป็น Message และ Operation เป็น Post ให้ถูกต้องครับ ส่วนการหา Channel ID นั้น เราสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดของ Channel ในโปรแกรม Slack ได้ครับ และที่มักจะพลาดกันบ่อยคือเรื่อง Permission ครับ เราต้องตรวจสอบ scope ของบอทให้ครบถ้วน และที่สำคัญต้องเชิญบอทหรือ invite บอทเข้าไปใน private channel นั้นๆด้วยครับ ไม่อย่างนั้นระบบจะหา channel ไม่เจอ สุดท้ายคือส่วนของ response to webhook ครับ ซึ่งมีอยู่ 2 node ด้วยกัน ตัวแรกคือ success response ที่จะส่ง HTTP status 200 กลับไป เพื่อบอกว่าทำงานสำเร็จพร้อมข้อความขอบคุณ ตัวที่ 2 คือ error response ที่จะส่ง HTTP status 400 กลับไป เพื่อแจ้งว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง เช่น กรณีที่ไม่ได้กรอกอีเมลมาครับ
อีกจุดสำคัญคือเรื่อง Error Handling ครับ ในทุกๆ node เราได้ตั้งค่า on error ให้เป็น continue regular output ครับ สาเหตุที่เราต้องตั้งค่าแบบนี้ เพราะเราใช้ response node ใน Webhook ครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิด error ตรงจุดไหน Workflow จำเป็นต้องทำงานต่อไปจนถึง node สุดท้าย เพื่อส่ง response กลับไปหาผู้ใช้งานครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่าตรงนี้ เมื่อเกิด error ระบบจะหยุดทำงานทันที และฝั่งต้นทางก็จะไม่ได้รับคำตอบกลับไปครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอแล้วครับ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันทั้งหมดในวันนี้ครับ เริ่มจากการใช้งาน Webhook Trigger เพื่อรับข้อมูลจาก HTTP Request ซึ่งจุดสำคัญคือการเลือกใช้โหมด Response Node เพื่อให้เราสามารถกำหนดรูปแบบคำตอบกลับ หรือ Custom Response ได้เองตามต้องการครับ ถัดมาคือการทำ Data Mapping ด้วย Set Node เราได้เรียนรู้วิธีการเขียน Logic แบบ Fallback Pattern เพื่อรองรับข้อมูลจากทั้ง Body และ Query Parameter รวมถึงการสร้าง Validation Flag เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลครับ นอกจากนี้เรายังได้ใช้ if node เวอร์ชัน2 ในการแยกเส้นทางการทำงาน และการเชื่อมต่อกับ Slack แบบ Parallel Execution ที่ต้องระบุ Resource และ Operation ให้ถูกต้อง รวมถึงการตั้งค่า Error Handling เพื่อให้ระบบทำงานต่อได้ แม้จะเกิดข้อผิดพลาด และส่ง HTTP Status Code ที่เหมาะสมกลับไปยังผู้ใช้งานครับ จากขั้นตอนการพัฒนาจริงในวิดีโอนี้ มีบทเรียนสำคัญ 3 ข้อที่อยากฝากไว้ครับ ข้อแรกคือ เรื่องของการจัดการภาษาไทยหรือ UTF-8 บน Windows ครับ เราจะเห็นว่าการใช้คำสั่ง curl หรือ PowerShell อาจมีปัญหาเรื่องการแสดงผล ดังนั้นการเปลี่ยนมาใช้ Python หรือเครื่องมืออย่าง Postman จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ครับ ข้อที่ 2 คือเรื่องของ private channel ของ Slack ครับ การมีแค่ Channel ID นั้นไม่เพียงพอ เราจำเป็นต้องเชิญบอทหรือ invite bot เข้าไปใน Channel นั้นก่อนเสมอ และต้องตรวจสอบ permission ของบอทให้ครอบคลุมด้วยครับ และข้อสุดท้ายคือ ประสิทธิภาพของ Claude AI ร่วมกับ n8n-MCP ครับ จากสถิติที่เราทำจริง เราใช้เวลาสร้าง Workflow เพียง 6 นาที และใช้เวลาทดสอบรวมถึงแก้ไขอีก 14 นาที รวมแล้วใช้เวลาทั้งหมดเพียง 20 นาทีเท่านั้น จากศูนย์จนถึงระบบที่ใช้งานได้จริง เมื่อเปรียบเทียบความเร็วกับการพัฒนาแบบเดิม เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากครับ ปกติแล้วเราอาจจะต้องใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมง ทั้งในการศึกษาเอกสาร การลากวาง node ทีละตัว และการแก้ปัญหา error ต่างๆ แต่ด้วยวิธีใหม่นี้ เราสามารถลดเวลาลงได้ถึง 6 เท่า ซึ่งช่วยให้เราประหยัดเวลาและโฟกัสกับตรรกะการทำงานที่สำคัญได้มากขึ้นครับสำหรับการปรับแต่งเพิ่มเติม เราสามารถขยายความสามารถของ Workflow นี้ได้อีกหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม field ข้อมูลอื่น ๆ การใช้ Regex เพื่อตรวจสอบรูปแบบอีเมลให้แม่นยำขึ้น หรือการเชื่อมต่อกับระบบอื่น เช่น Google Sheets หรือ CRM และสิ่งที่สะดวกที่สุดคือ เราเพียงแค่พิมพ์คำสั่งบอกสิ่งที่ต้องการแก่ Claude AI ระบบก็จะช่วยแก้ไขและอัปเดต Workflow ให้เราโดยอัตโนมัติครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าการสร้าง Automation Workflow ไม่ใช่เรื่องยากและใช้เวลานานอีกต่อไป หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าใครมีไอเดียว่าจะนำ Claude AI และ n8n ไปใช้ทำอะไร สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ